เอาละครับประตูหน้าบ้านบานโค้งควบคุมด้วยรีโมทนะครับ นี่อันนี้คือ ตอนปิดก่อนนะครับ ควบคุมได้ด้วยระยะไกลนะครับ
มันอ๋อบางทีเราไปจับมันถูกจับ
เปลี่ยนแรง
อ่าดูเวลาเปิดนะครับ นี่เปิดฝั่งนี้ ประตูตัวนี้จะติดตั้งระบบเซ็นเซอร์ด้วยนะครับ กันเวลามีเด็ก วิ่งผ่านประตูเวลาเรากดปิดประตูกันหนีบนะครับ ดูนะครับเวลาเวลาเราปิดประตู ถ้ารถยังอยู่ในระยะรางหรือว่ามีเด็กมีอะไรวิ่งผ่าน ประตูจะทำการตัดแล้วก็เปิดไปอยู่ขณะบานเปิดสุดอัตโนมัตินะครับ นี่นะครับ ประตูจะเปิดไปอยู่ขณะบานเปิดสุด อัตโนมัตินะครับ กันเวลาที่เราขับรถออกจากบ้านแล้วมองไม่เห็นมีเด็กมีอะไรวิ่งผ่านนะครับ ครับขอบคุณครับ